ผมแอบกลัวนิดนึงนะครับ
ยังไง
มีบทลงโทษมาใช่ไหมเห็นมี spoil บทลงโทษมาโคตรโหด
ต้องขออนุญาตถอดแว่นเลยแล้วกันนะครับผม
ไอ้ปอกดไวมากเลยนะ
เฮ้ย
แล้วใครตอบถูกเนี่ย
ผมไม่รู้เลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยปอมึงใช่ไหม
เคยดูอ่ะ
แล้วประเด็นเรื่องนี้กูเคยดูด้วย
ไอ้ปอเนี่ย
ไอ้ตอบถูกไอ้ปอ
ไอ้ปอ มึงดูทุกเรื่องเลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ปาเทดาสวัสดีครับผมสวัสดีครับนะวันนี้ผมต้องบอกผู้ชมก่อนเลยว่าเรามาอยู่ในช่วงของ Kahoot อี พี สอง
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับอันนี้ อี พี เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ครับไม่ใช่ อี พี สองนะครับ
ใช่ครับ
นี่คุณมาจากยุคไหนเนี่ย
เออนี่คุณเอก
น้องเที่ยวทะเลน้องไม่รู้
ทะเลอยู่
เที่ยวทะเลมาเที่ยวทะเลมาโอเคครับผมก็ต้องบอกก่อนเลยว่าวันนี้นะครับผมเนาะเราอยู่ในช่วงของ Kahoot เหมือนเดิมครับผมเนาะซึ่ง Kahoot ในวันนี้เนี่ยนะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับอะไรนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราไปดู
ไม่มี spoil เหรอครับไม่มี spoil เหรอครับ
spoil คร่าวๆว่าเกี่ยวกับเรื่อง สิบแปดบวกบวก
เฮ้ย
บวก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 ก็เดี๋ยวเป็นยังไงครับผมวันนี้เหมือนเดิมครับผมเนาะผู้ที่จะมาพิชิตกันเนี่ยนะครับผมทั้งหมดในคำถามนี้มีใครบ้างเริ่มจากผมก่อนเลยสวัสดีครับผมเซเตอร์ซ่ามักกะสันครับผม
สวัสดีครับผมปอโต้ครับจากช่องปอโต้บอทครับผม
สวัสดีครับผมเบนบ๊อบลีครับจากช่องบ๊อบลีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับคิวครับมโนติก้าครับ
สวัสดีครับจอห์นครับเป็นเบบี้วันครับ
สวัสดีครับสวนจากสวนเนตตี้ครับ
อ่า
ไงไง
อ่าแล้วตกใจหมดเลยโอ้โหจะแหกปากทำไมเนี่ย
line up line up เฟี้ยวเหมือนเดิม
ตกใจใน line up ไงตกใจ
แต่แต่เอาจริงผมแอบแอบผมแอบกลัวนิดนึงนะครับมีบทลงโทษมาใช่ไหมเห็นมี spoil บทลงโทษมาโคตรโหด
ต้องขออนุญาตถอดแว่นเลยแล้วกันนะครับผม เนื่องจากว่าคำถามต่อไปนี้เนี่ยนะครับผมเป็นเกี่ยวกับคำถาม สิบแปด บวก ซึ่งการลงโทษของเราเนี่ยนะครับผมผู้ชม
แปดบวกเหมือนกัน
เราก็ต้องเป็น สิบแปด บวกเหมือนกันนานซึ่ง สิบแปด บวกนี้เนี่ยการลงโทษคือการ การดึงขนหมออ้อย นานนะครับผมนะครับครับ
อันนี้คุณช่วยมีเซ็นเซอร์นิดนึงอยู่ครับว่าขนแล้วตามด้วยเซ็นเซอร์ได้ไหม
ครับผมเอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขา
เอาใหม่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 
ซึ่งผมต้องบอกก่อนว่าเราเนี่ยนะครับผมการทำโทษของพวกเราเนี่ยนะครับในคำถามครั้งนี้เนี่ยนะครับจะเป็นแบบสุดยอด Peak Engine Anniversary นะครับผมเพราะฉะนั้นคนที่แพ้จะต้องโดนดึงขน
เอ้ย
นั่นไม่ต้องห่วงครับรอบนี้ปลอดภัยนะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปเจอข้อแรกกันเลยครับ ไป
ใช่หนังผู้หญิงใหญ่
ไอ้ควายเอ้ยถามมาได้ไงวะ
เออ
มันก็ต้องเป็นหนังไทยอยู่แล้วดิ
หลังไทยอยู่แล้ว
ใครชอบดูฝรั่ง
ชอบดูเกาหลี
ไม่เฟี้ยวเลยอ่ะเอ็งไม่เฟี้ยวเลยอ่ะ
ชิบหายแล้วข้อแรกก็ผิดแล้วกู
เออข้อแรกก็ผิดแล้วไอ้เอ้ย
ไอ้ปอกดไวมากเลยนะ
รหัสไหนคือรหัสหนังของผู้ใหญ่
โอ้ยไม่ต้องคิดมากไอ้สัตว์เอ้ยคือตัวตัวเองนี่มันใช่แน่นอน
ไม่รู้เลยอันนี้ผม
อะไรอ่ะ
งั้นผมตาม
เอ็น ที อาร์
พี่ผมไม่รู้จริงผม
อันนี้ป้ายทะเบียนรถ เอ็น ที อาร์
เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย
แล้วใครตอบถูกเนี่ย
ผมไม่รู้เลยอ่ะ
ไอ้เชี่ยปอมึงใช่ไหม
เคยดูอ่ะ
แล้วประเด็นเรื่องนี้กูเคยดูด้วย
ไม่แบ่งกับเพื่อนส่งมาบ้างดิ
ไม่คือต้องพูดก่อนนี่คือเท้าความก่อนเลยว่ามันจะมีเพจอยู่เพจหนึ่งซึ่งเขาจะเป็นเพจที่แบบว่าเอาหนังผู้ใหญ่มาแบบว่ามาหนังเรื่องใหม่มาโปรโมทเหมือนเหมือน Netflix อะ feel นั้นครับผมกดไลค์อยู่เดี๋ยวเราหลังไมค์คุยกันไม่สนใจ
จากรูปวิวคนไหนคือดาราหนังผู้ใหญ่
โอ้โหใครไปรู้เนี่ย
ฮะ
ไอ้เหี้ยมีแวว
รูปแรก
สีเขียวชัวร์
สีเขียวมีแววจัดอ่ะ
สีเขียวสีเขียวเขียวเนี่ย
อ้าว
อะไรอ่ะ
ใครอ่ะ
ไอ้ปอมเนี่ย
ใครตอบถูกไอ้ปอ
ไอ้ปอโอ้ มึงดูทุกเรื่องเลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมแค่ดูความน่าจะเป็นคือไอ้สองกับไอ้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 สีแดงกับสีเหลืองนั่นตัดออกไปเลยแม่งไม่ใช่แน่นอนเพราะสังเกตไหมไอ้เหี้ยในกังฟูสีแดงอ่ะส่วนไอ้เนี่ยนักร้องผมแค่ดูจากความน่าจะเป็นแค่นั้นเองครับ
ไม่แล้วมึงยิ้มอะไรตอนแรกมึงเหมือนมึงเห็นแล้วมึงรู้เลยอ่ะ
โอ้ยพอโด่งจัดอ่ะ
แล้วแต้มแล้วแต้มไปไกลเลยนะ
จากลูกผู้ชายคนไหนคือโอ้โห
จอร์ดี้มาเนี่ยจอร์ดี้มาเนี่ย
เหี้ยมีกู
เฮ้ย
เฮ้ยเขียวชัวร์
ไอ้เหี้ยสีเขียวชัวร์
กูว่าเขียวชัวร์ไอ้สัตว์
สีเขียวชัวร์
เหี้ยนี่เขียวชัวร์
กูว่าเขียวชัวร์อะไรอ่ะ
อะไรวะ
โอ้โหกูคิดว่าทีมงานจะติดเล่น
ทีมงานไม่เอาซะหน่อยวะ
สีเขียวเหมือนได้ไม่เหมือนไอโอเว่นเลยวะ
ใช่ใช่
อุ้ยยี่ปอ
นิ่งจัดนิ่งจัดอุ้ยคูณสองเนี้ยเน้นๆจากรูปข้อไหนเป็นของเล่นเซ็กทอย อ่ะเฮ้ย
อะไรวะโคนไอติมเหรอ
พี่ไอ้ไอ้ไอ้สีแดงนี่น่าจะที่นวดคอป่ะไอ้กูเดาอ่ะ
มันใช้ได้หมดหรอมั้ง
อะไรก็ได้กดกดไปเถอะมึงเอาเทียนมาทำเฮียอะไรเนี่ยกูอยากรู้ดิทีมงาน
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 ขออนุญาตครับทีมงานครับมันคืออะไรอ่ะ
คือผมมารู้แต่อย่าพูดดีกว่าครับมันมันค่อนข้าง
พูดเลยคุณพูดเลย
มันหนักเหรอไปมันหนักไป
คุณต้องบอกก่อนว่าการศึกษาไทยสมัยนี้เขาปิดกั้นเรื่องแบบนี้ซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมชาติที่คนควรจะรับรู้กัน
ไม่มึงถามเขาเลยว่าใช้ตรงส่วนไหน
อ่า
เออ
ครับ
อ๋อ
ทั้งก้นเหรอ
ประตูหลังสิ
ไม่ผมเคยเห็นไง
เขามาแรงจริงคนนี้เขามาแรงจริง
กูอะไรวะ
มาแรงจริงจากภาพน้องแรกคนนี้อายุเท่าไหร่
โอ้โห
ฮะ
อื้อหือ
ผมมั่วๆแล้วกัน
กูมั่วเลยแล้วกันงานนี้
เอ้า
เอ้า
อะไร
เอาแล้วถูกด้วย
เฮ้ย
โอ้ย
ช่วยเอาแบบนักแสดงที่แบบดังๆหน่อยได้ไหม
เฮ้ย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 
พี่ผมยังไม่ได้ตะโกนเลยพี่
กูไม่รู้อ่ะกูต้องรอด
ผมจะไม่ใช่คนโดนโดนโดน
อายุมากที่สุด
โอ้
โห
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้วะ
กูไม่รู้อ่ะ
กูตอบ
จำไอ้แปดได้ไอ้แปดสีเงินน่ะ
ไอ้ยี่สีแดงไป
เออกูตอบซิมแล้วกัน
บางทีแม่งก็กวนตีนนะไอ้เหี้ย มึงเอาอะไรเนี่ย
ไม่เขาก็ไม่ได้กวนนะเขาเขียนอยู่ว่าดาราหนัง
หายแล้ว
ขนาดตอบถูก
ชื่อใครหายไปแล้วครับชื่อใครหายไปแล้วครับเนี่ย
คำตอบข้อที่ถูกอ่ะคนที่แสดงอายุ แปดสิบห้า ครับ
โอ้ย
ยังแสดงอยู่ไหมเนี่ย
ยังแสดงอยู่อีกเหรอ การช่วยตัวเองมีผลดีต่อร่างกายอย่างไร
พี่ส่วนครับพี่ข้อไหนครับพี่อันนี้
โอ้โหแน่นอนทำให้ฟินครับ
ข้อนี้ง่ายมาก
ถูกน้ำเงินร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ใครตอบถูกเฮ้ย
ผมยังไม่ได้สักข้อเลย
คือแบบ
กูเหี่ยวทุกวันกูยังโกรธถามมึงเลย
ผมไม่รู้
พี่
ผมเดาใจทีมงานไม่ออกนะว่าข้อไหนจะเป็นสาระข้อไหนจะกูต้องตีนะ
ไม่
ไม่
ไม่คนรู้
คือผมจะบอกว่าอันนี้เนี่ยผมเรียนพละศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมมาแล้ว การที่ การที่เราชักทุกวันเนี่ยถือว่าเป็นการดีต่อร่างกายเพราะว่าผมทำทำบ่อยนะนะ
ไม่ใช่
ทำบ่อยรู้
ไม่ใช่
นะครับก็เก้าแล้วครับ
B D
เฮ้ย อันนี้เมื่อวานเลยผมไปดูมา
อะไรอ่ะ
Birthday แซมมี่
คืออะไรอ่ะมันคือชื่อหนังเหรอ
กูไม่รู้
ไม่ไม่มันคือชื่อย่อของทั้งทั้งหมดพี่
ไม่ขวาล่างปะวะ
สีฟ้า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 เชื่อผม
ไอสัตว์กูจิ้มแดงกูชอบสีแดง
มันคือการเล่นแบบทารุณกรรม
เอ้าเฮ้ยถูกเฉยเลย
จริงปะเนี่ย
เว้ยมันชื่อเหมือนวิทยาศาสตร์ไหม
ที่ผมไปดูมาล่าสุดที่อะไรที่ทั้งสองไปเดทกันนะ
Take Me Out
Take Me Out
เออ Take Me Out แล้วคือผมไปดูผู้หญิงมาผู้หญิงเขาอะแสดงจอยดูว่าเขาอะชอบเล่นแบบ radical sex in a sadist อะไรเนี่ยซึ่งซึ่งมันคือคำนี้ ใช่ผมเพิ่งดู
สำเนียงได้อยู่
ถือว่าคุณมีความรู้นะ
นี่ถือว่าคุณมีความรู้รอบตัวมากเลยนะอันนี้คุณตอบว่าไอแวนพิชตาป่ะแวน
ผมไม่จะพิชตาแล้ว
ดับเบิลยู บี
ประกันภัย
Friend with B Talk
บีทอล์กบีทอล์ก
ไม่ไม่สีฟ้าสีเขียว
สีฟ้าไหม
Friend with boyfriend
โอ้ถามจริง
เหี้ยแล้ว
Friend with benefit
Benefit ว่าอะไรพี่
พี่ผมสูนแต้มพี่
ไม่รู้อ่ะ
ต้นทุนต้นทุน
พี่ผมสูนแต้ม
เหี้ยลุ้นว่ะ
และที่หนึ่ง
ที่หนึ่งต้องเป็นคุณอยู่แล้วไง
พละศึกษานี่อย่าให้บอกเซเตอร์พักคาสัน
ไอ้ผมจำได้นะบทลงโทษที่เขาให้คนชนะเลือก
ถูกต้องครับพี่โอเคครับผมผู้ชมครับก็ผลสกอร์ออกมาแล้วเนี่ยนะครับผมเนาะเราจะรู้กันแล้วว่า
เรายิ้มแฉ่งเลยดูดิ เรามีความสุขจัดอะ
เราจะได้รู้แล้วว่าใครเนี่ยนะครับผมเนาะทางด้านของหมวด สิบแปด บวกเนี่ยคือของจริงที่สุดใน AAA Attack All Around นั่นเองนะครับผมนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมขอให้สิทธิ์ตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นช่วงของพี่ปอต่อดีกว่านะครับ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ให้พี่ปอ เป็นสิทธิ์ตรงนี้ให้ได้เลือก
เอาเตอร์โหคุณทำอย่างนี้คุณโยนความลำบากใจมาให้ผมอย่างนี้
โอ้ย
อ่าแค่ทำให้คนอื่นมาดูหน่อยแล้วกัน
งั้นจบคลิปเลยแล้วกันเนาะ
ไม่ไม่
เฮ้ย
เดี๋ยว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 
ไม่ไม่พี่คืออะไรเนี่ยแพ้ก็แพ้ก็โดนชนะก็โดนไม่ได้นะ
โอเคโอเคโอเค
อ้าวโอเค
อย่าเอาอย่าดีกว่าเดี๋ยวไปเล่นเกมหน้าดีกว่าถ้างั้น
ครับเนาะเกมหน้าไม่เจอผมแน่นอนนะครับเอ้าโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมใครที่ชื่นชอบนะครับผมก็ช่วยกันกดไลค์ช่วยกันกดหัวใจช่วยกัน
ยังไม่จบพี่
มึงหนีเลยนะ
ข้อหนึ่งนะ
เอ้าเอาชิบหายละ
วันนี้ผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำให้ทุกคนนะครับผมนั่นก็คือโปรปลั๊กอินนั่นเองนะครับผมนี่นะครับผมนี่คือเว็บไซต์ของโปรปลั๊กอินนะครับผมนะนี่ครับศูนย์รวมอุปกรณ์ทำเพลงและอุปกรณ์ดนตรีครบวงจรวันนี้วันนี้วันนี้ภูมิใจนำเสนอครับนี่เป็นยังไงดูดิ ฟังไวทูเคป่ะเนี่ย กำลังมานะช่วงนี้
เรามาอยู่ใน Kahoot สิบแปดบวกหมวดที่สองในวันนี้นะครับหมวดที่สองก็จะเป็นผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีคำถามแต่เมื่อกี้น้องเตอร์บอกว่าเห็นรูปกล้วยนะแอบเห็นทีมงานทำรูปหลุดเป็นรูปกล้วยห้าลูก
ถูกต้อง
อ่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลาผมว่าเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับตรงนี้ผมอยากเห็นผมอยากเห็นเตอร์ดึงโดนดึงละ
แต่ผมจะเล่นคุณนะครับคุณปอ
เอาเอาทำไมอ่ะ
ถูกพี่ถูก
เสริมมาเสริมป่ะ
โอ เอส เอส
โอ้นี่ซามูไร
อะไร
ดาวว่าวันไหน
อันนี้ไม่ยากเลย
อะไรวะ
One night stand
หาอะไรแดกตอนกลางคืน
ใครใคร
เฮ้ย
ใครยืนใครยืนตอนกลางคืน
อะไรเหรอ
ไอ้แม่มึงยืนตอนกลางคืนเหรอกูอยากรู้
One night stand up
คุณได้รู้ดีนะคุณจอนนะคำถามเมื่อกี้นะคุณรู้เลยอะ
อะไรครับเนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยวมาเป็นผ้า
ไอสัตว์เอ้ยออบโอบอ้อมด้วยมือพายสิวะ
นารีรัตกุม
เฮ้ยของขวัญ
จริงเหรอ
วันเกิดป่ะเมื่อกี้
เออ
วันเกิดเพื่อนก็จะวันเกิดอยู่แหละ
ว่าเอาขวัญ
ผมลืมบอกนะว่ารอบเนี้ยจะให้ที่หนึ่งกับที่สองเป็นคนเลือกนะครับจะมีผู้ผู้โดนลงโทษสองคน
เอาแล้วไอพี่เต๋อกูเมม
อันนี้ไม่ยากเลยนี่
หก
นี่ไงลูกกล้วย
กล้วยของมึงนี่เอง
ของไทยนี่สี่ป่ะ
หกหกหกเฮ้ยอะไรอ่ะ
ว่ะ
เฮ้ย
สี่ว่ะ
ทำไมมันสั้นจังวะไอ้เหี้ย
ไม่น่าเชื่อพี่
เฉลี่ยพี่เฉลี่ยเฉลี่ยเฉลี่ยเราเราคนเหนือมนุษย์
พี่คนใหญ่คนโตไง
พี่ส่วนประมาณสิบเจ็ดนิ้วมั้ง
นี่กูตีเป้งเหรอวะเนี่ย
เฮ้ยไอเตอร์มันขึ้นไปที่หนึ่งแล้ว
เรื่องเพศศึกษาเนี่ยผมเรียนมาเยอะแล้ว
เฮ้ยคูณสอง
สองวะ
เฮ้ยอันนี้ผมรู้ผมเคยนับอยู่ยี่สิบห้าครั้ง
หรอ
พี่หรอ
คนเรามันจะทุกวันขนาดนั้นเลยเหรอ
มึงนั่งนับมึงนั่งนับน้องชายตัวเองอะนะ
ยี่สิบ
คำถามอะไรวะ
ผมนั่งดูมันจะแข็งเมื่อไหร่
เฮ้ย
ครับครับผม
มันมันมีความเป็นไปได้สุดนะครับมันคือกลางๆ
มันอยู่กลางๆใช่เฉลี่ยกลางๆ
ไม่มีความรู้
ไม่
นี่อย่างเดียวเลยไอ้เหี้ย
มีเขาเรียกว่าอะไรมีอารมณ์ทางเพศสัมพันธ์
ไม่ประเด็นคือมึง
เซนเตอร์นะ
ยี่สิบห้าครั้งต่อวันเลย
ผมเคยดูข่าวอ่ะผม
มันหมายถึงว่าการแข็งตัวนะครับเซนเตอร์นะครับ
คุณระวังไว้ด้วยนะ
ผมน่าจะดูนั่งผมน่าจะยืนดูแล้วดูคลิปโป๊ไปด้วยตอนนั้นก็เลยขึ้นตลอดเฮ้ยพี่ต่อไปเลยครับ
ตีกระต่ายอ่ะเฮ้ยครูสอนอีกเหรอ
คุณสอน
อะไรอ่ะ
ตัวไหนคืออ๋อคอเพศชาย
คืออะไร G spot อ่ะ G spot คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อน G คำว่า G spot
G spot มันคือจุดที่ไวต่อความรู้สึก
ความรู้สึก
จุดฟินเหรอ
ผมบอกให้
มันคือหัวนม
เอ้า
เอ้าต่อม
อะไรอ่ะ
ต่อมลูกหมากอยู่
คนเฮียไปเล่นต่อมลูกหมากแล้วมึงบ้าปะเนี่ยทีมงาน
ยังไงวะ
อยากรู้จริงเลยเฮียวันหลังมึงบอกแฟนมึงให้ลองบีบดูนะต่อมลูกหมาก
เอออ๋อเออไอ้คำว่าไวของความรู้สึกก็คือแบบว่าสัมผัสรวดเร็วปะมึงสังเกตว่าพอเรามีอะไรโดนนิดหน่อยเราก็จุกเลย
ผมว่าเกมเนี้ยไม่แฟร์ไม่แฟร์สำหรับกูละ
จากรูปส่วนนี้เป็นไปได้ของร่างกายเฮ้ยว่านะ
ลองดักไอ้เหี้ย
กูไม่ตอบแน่นอนเลยกูรู้แน่นอนว่าเป็นร่องดาก
ผมว่ารักแร้
แล้วกูกดล่องดาก
กูกดล่องดากเลยกูไม่แคร์อะไรด้วย
เอ้าเอ้า
มันเป็นไปไม่ได้เลยนะ
กูไม่ได้ดูกูไม่ได้ดูรูปเลยกูดูคำตอบแล้วกูกดล่องดาก
รอยเหี้ยอะไรอ่ะ
เป็นมันกวนส้นตีน
กูชอบกูชอบนะกูชอบพวก creator AAA มากเลยนะ
แวก้าเฮ้ยโอ้โหกี่นาทีเอาแล้วชิบหายแล้ว
ประมาณสามนาที
ไม่เคยสามนาที
ไม่รู้เลยอ่ะไม่ไม่เคยอ่ะ
ไม่สีฟ้าก็ต้องสีฟ้าดิพี่
เฮ้ย
เออว่ะ
ไม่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 
แต่ว่าคำตอบมันมีคำว่า
ไม่เออนี่เพราะอะไรรู้ป่ะมันมีคำว่านาที
ใช่คำตอบมีคำว่านาที
พี่สังเกตดิ
อ๋อเออ
ไม่น่าเชื่อเลย
เชื่อดีนะกูกูอ่านพอดี
เอาเพื่อนไหน
จะทำอะไรก็ทำเถอะยังไงก็โดนอยู่แล้วกูอะงานเนี้ยจากเดิมจะมาเล่นเขาแม่งเอากูแน่
แต่เจอเขาก่อนไม่ใช่สัน
เซ็ก
ช้าป่ะนี้
แตกช้า
ใช่
เหม็น
เออ
เมา
แต่เมาปะวะ
ไอ้เหี้ยนี่กูได้ดูคำตอบ
เฮ้ยเมา
เอ้า
เอ้าเฮ้ย
ผมก็บอกพี่อยู่ว่ามันเหม็นผมเคยแล้ว
เฮ้ยไม่แต่เรื่องกินแล้วอึดอะ
มันจะเป็นเหมือน
ของจริงนะ
กินละมุดใช่ป่ะ
กินเหล้าเปล่า
มันจะกิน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 มันเหม็น
ไม่เมา
เมาพี่
ไอเตอร์ไปดมอะไรมาพี่ถามก่อนเตอร์
ไม่เคยแล้วเขาบ่นเหรอ
คือไม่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 ใช่อย่างนั้นพี่แต่ผมผมรู้ไงว่ามันต้องเหม็นพละด้วยเรียนพละด้วยเรียนพละด้วยให้ผมลองทดสอบของจริงอย่างเดียวเลย
ไก่ไก่แล้วมา
เฮ้ยจะเกิด
กล้า
เนี่ยไก่แล้วมันต้องเปิดเป็นกาดิไก่แล้วมาแล้วต้องเกิดเป็นกา
นาน
ว่า
ไก่มากะ
เอาอะไรกับมันไม่ได้ทีมงานอ่ะทีมงานเองอ่ะ
ไอ้ยี่ทำ
ไก่มากะ
ไอ้เหี้ย
คำถาม
อุ้ยสามแล้ว
เฮ้ยไม่ได้เฮ้ยบล็อกไว้บล็อกไว้กูต้องบล็อก
ข้อเดียวข้อเดียวข้อเดียวพี่อ่ะพี่โอ้โหพี่ผมไม่ได้ทำพี่เลยนะเว้ยผมไม่ได้ทำพี่อะไรเลย
ไม่
ไอ้เหี้ยเว้นมาเนี่ยเว้นมาเนี่ย
กูตอบอันกูส้นตีนสุด
โอเว่นดูทรงเลย
มีความหื่นทุก
กูว่าแม่งเขียวชัวร์
กูว่าไม่รู้
ไม่
แต่กูว่าและไอ้เหี้ย
เฮ้ยปอก
เราแม่งไม่เคยผิด
เอาชิบหายแล้ว
เกือบนิดเดียวเอง
เฮ้ยกูตกยาวเลยดิ
จากท้ายตาราง
ฉันยังอยู่ฉันยังรักเธออยู่
อันนี้ก็ลงใจละอ้าวโอเคครับ
ไม่เขาบอกว่าให้เลือกเขาบอกว่าให้หนึ่งให้ที่หนึ่งให้ที่สอง
อันนี้ก็คือเป็น
แต่แต่คือกูช่วยมึงมากูช่วยมึงโตมาถึงขนาดนี้มึงก็ลองคิดดูแล้วกัน
โดนโดนแน่ๆนี่เคยเตอร์ใช่ไหม
พี่ให้พี่ให้เตอร์เลือกก่อน
อ่ะได้ซึ่งผมรู้อยู่แล้วเนี่ยนะครับผมเนาะการที่คนเราเนี่ยมักเป็นคนดีเสมอไปเนี่ยผมบอกเลยว่าหนังเรื่องนี้มันจะไม่สนุกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันมักจะต้องมีตัวร้ายแอบแฝงในละครเสมอ
ว่าไป
ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยเห็นความดีเข้ามาหมดแล้ว ผมว่าทุกคนตอนนี้เนี่ยเรามาดูความที่เราไม่เคยเห็นกันดีกว่าและผู้ชมคิดว่า ต้องไม่ต้องไม่เชื่อแน่ๆว่าต้องมี นะครับและต้องไม่เชื่อแน่ๆว่าทุกคนต้องเลือกคนนี้ผมไม่ต้องเลือกคนนี้ผมขอเปิดการ์ดไฟเขียวย้ำอีกครั้งพี่สวนหน้าเสือครับ
ไอ้หลัง
มันเล่นเละ
เออเดี๋ยวก่อนอันนี้คือ
ครับพี่
ผมที่หนึ่งเนี่ยกับที่สองเนี่ยสามารถเลือกใครก็ได้
ใช่เลือกใครก็ได้ใครก็ได้
แต่ต้องไม่ใช่ที่หนึ่งที่สองนะ
ไม่ใครก็ได้
ไม่พี่ไม่พี่
ที่ดังทำไมอ่ะ
มันรู้ทางกันสัตว์
ไม่แต่ต้องที่หนึ่งที่สองคือชนะคือเขามีสิทธิ์เลือก
ไม่ใช่มันอ่ะฟังนะมันมีสิทธิ์เลือกแต่เขาไม่ได้บอกว่าที่ที่หนึ่งที่สอง
ทีมงานทีมงานอยู่เนี่ยถามเลย
เออถามเลย
ผมก็โดนอยู่ดีพี่ ถึงผมที่หนึ่งพี่ที่สองผมก็โดนอยู่ดีอ่ะ
สามารถเลือกได้ครับ
อ่าถ้างั้นไอเตอร์อ่ะไหนๆก็เลือกพี่สวนไปแล้วพี่อ่ะไม่อยากให้พี่สวนไม่อยากพี่ไม่อยากให้พี่สวนแบบนั่งทำคนเดียวดังนั้นอ่ะเตอร์ก็ไปบอกแวนให้ไปทำเป็นเพื่อนพี่สวนแล้วกัน
คดี
โอ้ยหัวหมอสุดๆ ได้ได้
ไอ้เหี้ย
ได้
โอเค รู้เรื่องสรุปก็คือผู้ชมครับคนที่โดนสองคนในตอนนี้นะครับผมเนาะก็เป็น
พูดป่อเลย
ทางด้านของ
สบายใจแล้วสบายใจ
ทางด้านของอ่า คิวเวโอติก้านะครับผมแล้วก็คนต่อไปครับผมนะน้าสวนหรือพี่สวนนั่นเองนะครับผมเนาะน้าศิลานั่นเองนะครับผมเนาะอ้าวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเดี๋ยวขอรบกวนนะครับผมทีมงานแผ่นกล้องไปที่สองคนนี้เลย
อันนี้ทำอะไรครับอันนี้ถามก่อนทำอะไรครับ
ทำอะไรทำอะไรครับทำอะไรครับ
รอบนี้ต้องดึงจริงไม่มีม้วนไม่มีม้วนละ
เอาเอาเส้นเดียวพอ
ทีมงานครับทีมงานครับทีมงานแผ่นกล้องเลยครับผมกล้องของ กล้องกล้องของอ่าของเวโอติก้าฝั่งซ้ายนะครับผมกล้องฝั่งขวาเป็นกล้องของนาศิลานะครับผม
มันจับให้พอเลย
ไอ้แม่กูเสียสละให้มึงกูเสียสละให้มึง
ได้
ทีละคนทีละคนทีละคน
นี่
ไหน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 
เอาแค่นี้พอ
ผลยาวนะครับพี่
เฮ้ยเหี้ย
ไอ้สัตว์เอ้ยอุตส่าห์เกรงใจตั้งนาน
ไหนโฟกัสด้วยเอามือบัง
ไม่ เลย
มันเล็ก
มือบัง
เล็กอะพี่
มือบังก่อน ไม่ต้องเอานิ้วบังให้เป็นพื้นหลังก่อน
ให้กูเห็นอยู่มึงเอาผมขึ้นมาทำไมเนี่ย
เฮ้ยไม่เห็นท่าเลยไม่เห็นท่ามันดึง
เออเอาผมขึ้นมา
ไหนไหนขอท่าดึงใหม่ขอท่าดึงใหม่ได้ปะมองไม่เห็นละ
โอ้โหพี่ไม่เอาสองสองรอบเลยเจ็บเลยเดียวพอทีเดียวพอพอแล้วพอแล้วพอแล้วพี่พอแล้วพอพอพอเจ็บเจ็บ
สำหรับวันนี้นะครับผมแล้วก็รู้สึกภูมิใจนะครับผมแล้วก็รู้สึกยินดีกับทุกคนแล้วก็ดีใจด้วยกับทุกคนนะครับผมที่เข้ามาแล้วก็มามีส่วนกดไลค์นะครับผมกดแชร์หรือว่าคอมเมนต์นะครับผมใครที่ชื่นชอบนะครับที่สำคัญครับถูกต้องฮะอย่าลืม subscribe ด้วยนะครับผมด้านของช่องที่ชื่อว่า
เอ้าให้ใครอะส่งให้ใครอะ
ไม่ไม่คือเขาอะคือเขาพยายามจะปึ๊บแล้วก็มีให้
อ๋อมีขึ้น
มา
ถูกต้องครับผมโอเคครับครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมเนาะคลิปต่อไปนะครับผมจะเป็นอะไรเดี๋ยวยังไงเรารอติดตามกันนะครับผมสำหรับวันนี้เดินทางปลอดภัยมีโชคมีลาภคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองสมหวังตามปรารถนาทุกประการด้วยเถิด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเออ
ผมให้เดาก่อนเป็นอะไรกัน
ไอเตอร์
ครับพี่
เราพูดไปเขาไม่เห็นภาพรบกวนน้องทำให้ดูหน่อยได้ไหม
อันนี้เห็นด้วยนะ
มันมันยังไม่แพ้
นิดนึงนิดนึง
เอาเป็นเขาไม่รู้ไม่รู้เลยว่าเป็นอะไรแล้วคุณ
เขาไม่รู้เลยให้
ถูก
เขาไม่เห็นเลย
งั้นเราบอกไปเลยไหมว่าคืออะไร
acting ก็ได้คุณ
ไม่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 
ต่อให้เองพูดไปอ่ะเขาก็ไม่เห็นภาพอยู่ดี
รอบหน้าไม่ต้องชวนนะครับรอบหน้าคนอื่นเลยนะ
เฮ้ยต้นอะไร
ใส่เกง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  เอ้าเริ่มกลายเป็นเสียเวลาผมว่าตัดไปดีกว่า